สวัสดีครับ ผมฟานนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกมไทยนะครับ เล่นดีกว่าเนาะ อัปเกรด นี่ครับ อัปเกรดก่อนครับ ทำปราสาทให้มันใหญ่ เอาที่มันดีๆดีกว่านะครับ เอาแบบนี้ดีกว่าครับ ไปครับ ทำเลยครับ เยี่ยมยอดครับ ครับ เจ๋งครับ 60ครับ สำเร็จจะไม่สำเร็จ มาดูกันด้วยครับ มาดูกันเลย มาดู อันรอ นี่เปิดให้มั่วครับ
เกลืออีกแล้ว เกลืออีกแล้ว เกลือเค็ม
เกลือ มาอุ้ยโคโรนา อย่าไปพูดถึงมันนะครับ ได้ครับ ทำลายปราสาทมันครับ ดี ทำอะไรดีครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอเคครับอันนี้ มา อัปเกรดก่อนเลย ปราสาท เงิน
ค่าเบี้ยเลี้ยงค่าอาหารกลางวัน มีค่าโอ๊ยเยอะแยะที่โรงแรม
Oh my god. And no way, no way, and go ต่อครับ เล่นกากครับ เยี่ยมยอดครับ มาเล่นต่อเลยครับ ว้าวรัสเซียเหรอ ไม่เอา เอากัมพูชาดีกว่า เดี๋ยวเปลี่ยนใหม่ตัดต่อก่อน เงินเงินเงิน
มีพี่แม็กซ์มันฝากทำเรื่องเบิกอะค่ะ
เปิมปรึมปรึม
หลีก็เลยทำเรื่องรับไปแล้วค่ะ
ไอ้
ไม่ต้องแซว คนว่ามันเกี่ยวกับคุณ เป็นอะไรมากปะวะเนี่ย
ปัสสาวะปัสสาวะ ฆ่ากันแล้วอุ้ย รอดมาหนึ่งครับ ก็จะเป็นเมืองไทยอะ
ว่าไงลิน ไม่ต้องรีบค่อยๆขับมาเราหลีรออยู่นี่แหละ
ดีอ่ะ มาต่อสู้ตายสามได้สาม พูดผิดขอโทษครับ
จ้า ถ้าไม่เชื่อนะเดี๋ยวจะไลฟ์ให้ดูเลยว่าทำ
โอ้ย โง่โคตรโง่เลยเรา วัด
ไป
ลองดูดิว่ามันจะชนะไหม รับรองว่าไม่มีทางชนะเอาใหม่ครับเอาใหม่ครับ
ยัง
เว้ย
ฮัลโหล
กับเกมนี้เดี๋ยวเรามาจบในวิดีโอนี้เลยนะครับ เราเป็นไงบ้างนะครับสำหรับเกมนี้นะครับถ้าชื่นชอบ กดไลค์ ถ้าใช่ก็ กดติดตามมาเลยต้องกดแชร์นะครับกดกระดิ่งด้วยนะครับ แต่ตอนนี้ผมขอตัวก่อนนะครับบ๊ายบาย